ครับสวัสดีครับผมสำหรับ FC แล้วก็ ผู้ชมที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ก็พอดี มี FC หลายคนนะครับเรียกร้องมานะครับให้ผม สอนท่าตี skipping แบบทอยนะครับหรือว่าท่า pitching นะครับ ก็พอดีไม่ได้ทำสักทีนะครับพอดีวันนี้เป็นวันเกิดผมพอดีนะครับ 6 มกรานะครับ ก็ไม่มีอะไรจะขอบคุณสำหรับ FC ที่ติดตามมานานนะครับก็เลย จัดทำคลิปนี้ขึ้นมาครับเป็นการสอนตี skipping แบบทอยนะครับแบบทอยเหยื่อนะครับ ซึ่งหลายคนบอกว่าท่านี้มันจะตียากถ้าเป็นการตีแบบ forehand คือ ตีท่านี้ธรรมดานะครับ ส่วนใหญ่ทุกคนจะทำได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นการทอยเนี่ยหลายคนจะมีปัญหาอยู่คือการตีไม่ออกนะครับ ก็เดี๋ยวมาทำความเข้าใจเรื่องอุปกรณ์นะครับ คือคันที่ใช้ตี skipping เนี่ย weight ที่ผมแนะนำก็คือ 6-12 ปอนด์ 6-14 ปอนด์ 8-14 ปอนด์แล้วก็ 8-16 ปอนด์นะครับ weight พวกนี้ใช้ได้หมดนะครับความยาวก็ ไม่ควรเกิน6 ฟุต 8 นิ้วนะครับความถ้ายาวกว่านั้นมันจะค่อนข้างเกะกะตีลำบากนะครับ ส่วนความยาวที่แนะนำก็คือ6 ฟุต 6 นะครับผมคิดว่าเป็นความยาวที่กำลังพอดีนะครับ weight คันที่ใช้เนี่ย action ไม่ควรจะอ่อนมากนะครับ คือถ้าเป็น action fast เป็น action fast หรือ fast medium อะไรพวกนี้จะดีแต่ถ้าเป็น action อ่อนๆเนี่ย มันจะทำให้ ตีฟู่ง่ายนะครับ แล้วก็ คันที่ผมใช้วันนี้จะเป็นคันของ Green Harness นะครับ Ladybug 6-12 ปอนด์ครับอันนี้ผม ซื้อมานานแล้วครับซื้อมาจากร้าน ต่องคันกับลอกนะครับ ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เท่าไหร่นะครับ weight นี้ซื้อมานานแล้วเหมือนกันครับ รอกที่ใช้ก็เป็น Daiwa Pixie นะครับ Daiwa Pixie 2004 นะครับ ตัวนี้ ผมใส่เป็น spool เบานะครับใส่เป็น spool เบาซึ่ง สำหรับการตีทอยเนี่ย spool เบาผมถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญนะครับ คือการจะตีทอยได้เนี่ย ตัว spool เนี่ยมันจะต้อง คือตีเหยื่อเบาได้ครับ มันจะทำให้เราทอยง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเป็น spool ที่หนักๆนะครับเวลาเราทอยเนี่ย ตัวเหยื่อมันจะโด่งขึ้นนะครับมันจะโด่งขึ้น ส่วนสายที่ผมใช้วันนี้ก็เป็นสาย PE 2ถัก4นะครับของ z เอ้ยนะครับ เหยื่อที่ใช้นะครับก็นี่ครับเป็นเหยื่อ z เอ้ยตัวใหม่ครับตัวนี้หนักประมาณ11 กรัมนะครับไม่ถึง12 กรัมดีครับตัวนี้ ตัวใหม่จะเบากว่า รุ่นใหม่จะเบากว่านะครับ เนี่ย ก็คือจะหนักประมาณ11 กรัมได้ครับ สายหน้า ควรใช้สัก30 ปอนด์นะครับ วันนี้ผมใช้สายหน้า60 ปอนด์นะยาวสักคืบหนึ่งก็พอนะครับ ถามว่าทำไมต่อสายหน้าสั้นนะครับเพราะว่าเวลาเราตี skipping เนี่ยเราจะต้องเก็บสายเยอะๆแล้วก็ให้ ตัวเหยื่อเนี่ยอยู่ใกล้ปลายคันที่สุดนะครับมันจะตี skip ง่ายนะครับ แต่สำหรับการทอยเหยื่อเนี่ยเราไม่ต้องเก็บเหยื่อไว้ปลายคันนะครับ การทอยเหยื่อเนี่ย เราจะเอาเหยื่อเนี่ย ตำแหน่งของเหยื่อกับรอกอาจจะอยู่พอๆกันเลยครับ เวลาเราจับ ถ้าจับเนี่ย เราจะหย่อนสายมาก็คือตำแหน่งระหว่างตำแหน่งเหยื่อกับรอกอาจจะอยู่พอๆกันเลยใกล้ๆกันเลยครับ แล้วก็ทอยไป เนี่ยสายหน้าสำคัญนะครับอย่าต่อสายยาวเพราะต่อสายยาวเนี่ยเวลาเราตี skipping ท่า forehand เนี่ยเราจะต้องเก็บสายให้มันใกล้เคียงกับตัวปลายคันนะครับ ถ้า ปมตรงนี้มันเข้าไปในไกด์มากเกินไปเวลาตีมันจะสะดุดนะครับทำให้สายฟู่ง่ายนะครับ แล้วก็เคล็ดลับที่สำคัญของผมนะครับก็คือ สายที่ผมใช้เนี่ยผมจะเลือกใช้พวกสาย PE 1.5 หรือ 2 ที่แบบหน้าตัดเล็กนะครับผมจะไม่ใช้สายที่เป็นหน้าตัดใหญ่ๆนะครับเพราะมันจะทำให้ฟู่ง่ายนะครับสายฟู่ง่าย แล้วข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ผมจะใส่สาย ไม่เกิน35 เมตรนะครับ ผมจะใส่สายไม่เกิน35เมตรทำไมต้องใส่น้อยขนาดนั้น ก็เพราะว่าเวลาใส่สายเยอะเนี่ย เวลาที่เราตีเนี่ย เวลาเราตี skipping เนี่ยสายมันจะฟู่ง่ายมันจะพร้อมที่แบบจะฟู่ได้ตลอดเวลา การใส่สายน้อยเนี่ยจะทำให้เราควบคุมสายได้ดีขึ้น ถ้าเราใส่เยอะ ใส่สายเยอะใช่ไหมเวลาเราตีเราสายมันฟู่เนี่ยเราก็จะไปปรับหนวกปรับหน่วงปรับคอน spool เพิ่มทำให้มันหนืดนะครับ พอหนืดมากเนี่ยเวลาเราทอยเหยื่อมทอยไม่ไปนะครับ เวลาผมปรับคอน spool กับ ตัว หน่วงแม่เหล็กเนี่ยผมก็จะปรับให้มันลื่นๆครับจะไม่ให้มันหนืดมากนะครับ เพราะนั้น จำนวนสายที่ใส่เนี่ยถือว่าสำคัญครับอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะครับเป็นเคล็ดลับในการตีของผมครับ การตีได้กับการตีดีนะครับมันแตกต่างกันนะครับ ตีได้ก็อีกเรื่องนึงแต่ตีดีตีแม่นก็อีกเรื่องนึงนะครับเพราะนั้นเคล็ดลับพวกนี้เล็กๆน้อยๆอ่ะต้องมันสำคัญนะครับ ส่วนใครจะถนัดยังไงก็แล้วแต่ครับแต่สำหรับผมอ่ะผมจะถนัดอย่างนี้ มันเป็นอะไรที่ผมแบบ ลองผิดลองถูกมาจนกระทั่งแบบผม ตี skipping ได้ทุกวันนี้ครับ ผมก็เนี่ยลองผิดลองถูกมาผมก็เลยเอาเคล็ดลับมาบอกกับFC แล้วก็ ผู้ชมทุกคนนะครับ โอเคมาเรื่องการปรับ หน่วงนะครับผมจะปรับอย่างที่บอกผมจะปรับหลวมๆนะครับไม่ปรับให้มันหนืดเกินไปนะครับปรับหน่วง ก็คือจะปรับหลวมกว่าปกติครับ อย่างปกติเราตีธรรมดาเราปรับเท่าไหร่แต่เวลาผมทอยเหยื่อผมจะปรับหลวมกว่านั้นนิดนึงนะครับ ส่วนปรับแม่เหล็กเนี่ย ถ้าเป็นรอก spool ธรรมดาเนี่ย ต้องอย่าปรับเยอะครับ ถ้าปรับเยอะมันจะทอยไม่ไปครับ ส่วนของผมเนี่ยมันเป็น spool เบาใช่ไหมมันเป็น spool เบาเพราะนั้นผมปรับหน่วงเนี่ยผมปรับเกือบสุดเลยครับผมปรับประมาณ8นะครับบางครั้งผมก็ปรับไปถึง10แล้วนะครับขึ้นอยู่กับน้ำหนักเหยื่อด้วยครับ อย่างตอนเนี้ยผมจะปรับอยู่ที่ประมาณ8นะครับ โอเคสำหรับการตีเทคนิคการตี โอเคครับทีนี้มาถึงเทคนิคการตีนะครับและการจับเหยื่อนะเวลาผมจับเหยื่อเนี่ย ผมจะจับที่ตรงนี้นะครับส่วนใหญ่ผมจะจับที่ตรงนี้นะครับ เนี่ย นี่ครับให้ดู เวลาผมจับผมจะจับอย่างนี้นะครับ ถ้าเอาจับอย่างเงี้ยบางทีเวลาเราตีอ่ะตัวเบ็ดอาจจะ ถ้าเราเก็บปลายไม่ดีอย่างเงี้ยตัวเบ็ดมันอาจจะเกี่ยวนิ้วได้ครับเพราะฉะนั้นผมจะเนี่ย หงายเหยื่อขึ้นครับแล้วก็จับ ลักษณะนี้ครับ แต่เวลา จะตีจะเป็นลักษณะนี้นะครับ จังหวะการปล่อย นิ้วนะครับ อันเนี้ยเราต้อง จับจังหวะเอาเองผมไม่สามารถบอกได้ว่า ปล่อยเหยื่อก่อนแล้วค่อยปล่อยนิ้วโป้งตรงนี้อันนี้ผมบอกไม่ได้ทุกคนต้องหาจังหวะของตัวเองนะครับเพราะว่าจังหวะอันเนี้ยมันแค่เสี้ยววินาทีจริงๆ มันบ่งบอกชัดไม่ได้ เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราฝึกบ่อยๆครับ ทีนี้บางคนมีปัญหาก็คือเวลาฝึกแรกๆคือจะไปเน้นระยะแล้วก็ พยายามจะตีให้ไกลครับพอเน้นมากๆพวกนี้จะฟู่นะครับ การฝึกใหม่ๆคือ ไปได้แค่ไหนเอาแค่นั้นขอให้เหยื่อมันสคิปเลียดไปกับน้ำก็พอ จะไป ไกล 4-5 เมตรอะไรก็ปล่อยช่างมันนะครับอย่าไปสนใจ เนี่ย ไม่จำเป็นต้องเน้นไกลนะครับ เนี่ย ขอแค่เหยื่อสกิปไปกับน้ำจะ ใกล้แค่ 4-5 เมตรอะไรก็ช่างมันเรา ให้ สังเกตแล้วก็จับจังหวะในการปล่อยมือของผมนะครับ แล้วก็สังเกตที่ปลายคันครับ ท่านี้ควรจะฝึกไว้นะครับนี่ครับ เราจะ สำหรับ ท่านี้เอาไว้ใช้สำหรับบางหมายที่แบบว่า ทางเดินนะครับจะมีรั้วฮะจะมีรั้วขวางนะครับ ทำให้เราแบบตีทอยไม่ได้ครับเวลาเราตีทอยเนี่ยมันจะไปขวางกับตัวคานของรั้วนะครับของรั้วเหล็ก ตามทางเดินส่วนใหญ่จะชอบมีรั้วเหล็กขวางอยู่เพราะฉะนั้นท่าเนี้ย จึงมีความสำคัญนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เวลาผมดีดไปปุ๊บเหยื่อมันจะสกิปไปกับผิวน้ำเลยครับ ท่าเนี้ย เอาไว้ใช้สำหรับเวลาที่มี คานขวางเราอยู่นะครับเราก็จะกดปลายคันต่ำๆนะครับ แล้วก็นี่ครับ ทำข้อศอกสูงๆไว้ครับทำข้อศอกสูงๆไว้ คือ ท่าเนี้ยมันจะยากบอกเลยว่า ใครที่คิดว่าการทอยเหยื่อยากแล้วไอ้ตัวนี้ยากกว่า ฝึกใหม่ๆไม่ต้องสคริปต์ก็ได้ครับ แค่เนี่ยครับ ดีดให้เหยื่อมันตกตามจุดที่ต้องการก็พอ อย่างเงี้ยครับ ดีดให้เหยื่อมันตกตามจุดที่ต้องการก็พอ เนี่ยครับ พอเราทำอย่างนี้เริ่มคล่องแล้วปุ๊บทีนี้ค่อยมาหัด ดีดแบบสคริปต์นะ มันถ้าฝึกบ่อยๆตัวเนี้ยมันจะใช้คล่องมันจะใช้งานคล่องมากเลย นะครับ สำคัญก็คือที่อุปกรณ์แล้วก็การฝึกฝนนะครับ ไม่ยากนะครับไม่ยาก สำหรับการตีแบบทอยหรือว่าท่า skip แบบทอยนะครับท่า pitching นะครับ ท่านี้เป็นท่าที่แบบว่าถ้าตีได้อะ จะทำให้เราอะ สามารถส่งเหยื่อได้แม่นที่สุดในบรรดา ทุกท่าที่เราตีเหยื่อเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่า forehand แบบนี้นะครับ forehand หรือ side cast นะครับ ควงอย่างนี้ครับ พวกนี้คือจะได้ระยะนะครับการทอยอ่ะจะได้ระยะสั้นกว่าแต่ว่าจะมีความแม่นยำกว่านะครับ คือถ้าตีได้เหยื่อมันจะฉลับไปสวยแล้วก็ เข้าหมายได้เนียนกว่านะครับ ทำให้ปลาไม่ค่อยตกใจครับเวลาที่ เหยื่อมันสไลด์ไปกับผิวน้ำเนี่ย มันจะเสียงดังไม่มากนะครับ เวลาเข้า มันสกิปเข้าไปในพุ่มไม้หรือใต้สะพานอย่างเงี้ย ปลาจะไม่ค่อยตกใจครับมันจะ แต่ว่าจะสร้างความสนใจให้กับปลานะ เพราะนั้นมันเป็นท่าที่เราต้องฝึกนะครับ ถือว่าเป็นท่าบังคับเลยนะครับท่านี้เป็นท่าที่เราต้องฝึกนะครับจำเป็นต้องฝึกนะครับ มันเป็นท่าที่เราต้องฝึกให้ได้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ คนที่รักในการเดิน แนว street fishing นะครับหรือจะลงเรือตกนะครับ แนว skipping นะครับ ก็ สำหรับท่าทอยเหยื่อหรือว่าท่า pitching ครับอันนี้เป็นท่าบังคับเลยครับคือต้องฝึกนะครับที่สำคัญก็คือการ จัดอุปกรณ์นะครับการจัดอุปกรณ์กับเหยื่อนะครับสำคัญมากนะครับ ฝึกแรกๆก็อย่างที่บอกครับอย่าเน้นครับอย่าเน้นครับ อย่าเน้นระยะไกลนะครับคือได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับแล้วก็ตีย้ำๆย้ำๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ พอเราชินมือปุ๊บแล้วเราค่อย เน้นระยะเพิ่มขึ้นทีละหน่อยทีละหน่อยครับอย่าใจร้อนนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับ FC แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in, shaping up, checking out on the prison bus. And this is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking up. I feel it in my bones, enough to make my systems blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. Whoa, whoa, I'm radioactive, radioactive. Whoa, whoa, I'm radioactive, radioactive.